สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตาม code ลายมือสื่อชีวิตผ่านทางช่องทาง YouTube และ Facebook Fanpage นะครับ กลับมาอีกครั้งวันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง ดวงชะตาที่มีบุตรยาก การไม่มีบุตร แล้ว ทำอย่างไรนะครับ จึงจะ ให้ได้บุตรนะครับ ก็จะมีหลักในการไปขอบุตรหรือขอพรสถานที่ต่างๆนะครับ ผมก็ สรุปมาให้ตามวันเกิดหรือว่าตามดวงชะตาในแต่ละคนนะครับ ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องนี้เรื่องการมีบุตรยากหรือไม่มีบุตรการไปทำ กิฟหรือเชิงวิทยาศาสตร์มาแล้วก็ยังไม่มีนะครับ หรือ ทำแล้วอยากจะขอให้เสริมนะครับ ก็จะมีได้ง่ายขึ้นนะครับอ่ะเราไปดูกัน เคสนี้นะครับเคยมาดูกับผมเมื่อต้นปีนะครับแล้วก็ เป็นเคสที่ผมตั้งใจจะทำคลิปนะครับ ตั้งแต่มกราแล้วแต่ไม่ได้ทำเพราะว่า ไม่มีเวลานะครับ เจ้าชะตาเพิ่งกลับมาเมื่อ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับ ก็ผ่านไปครึ่งปี มาบอกว่า ตัวเองอะ เจ้าชะตาเนี่ยครับตั้งครรภ์ละ นะครับ ตามที่ผมพยากรณ์ ผมก็เลย คิดว่าคลิปนี้น่าสนใจนะครับสำหรับ ท่านที่มีบุตรยากหรือไม่มีบุตรหรือมีญาติหรือคนรู้จักที่มีบุตรยากนะครับ เราก็อาจจะ ให้เจ้าชะตาหรือคนอื่นๆได้ อาจจะไปทำตามนะครับ แล้วก็จะมี จะทำให้มีโอกาสมีบุตรได้ง่ายขึ้นนะครับ ไปดูต่อนะครับ ให้ดูเจ้าชะตาท่านนี้นะครับ มาพยากรณ์กับผมเมื่อวันที่สี่มกรานะครับ ผมก็ดูไปแล้วก็เจ้าชะตาถามว่าจะมีบุตรเมื่อไหร่ ผมก็ทำเขียนลงในคำพยากรณ์นะครับ ว่า จะมีบุตรเดือนพฤษภาคมปีนี้นะครับ ซึ่ง ก็เขียนตามหลักนะครับ อ่านเราอ่านเราอ่านอะไรได้จากมือหรือดวงชะตาเราก็เขียนลงไปนะครับ ตรงๆ แล้ววันที่สิบสองกรกฎาคมเจ้าชะตาทักผมมานะครับ บอกว่าเคยดูดวงเมื่อต้นปี แล้วก็ ผมก็ถามว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเขาก็บอกปัญหามานะครับ แล้วก็ เน้นมาบอกว่า เเคยดูกับผมเมื่อต้นปีนะครับ แล้วผมพยากรณ์ว่า จะตั้งตั้งท้องเดือนพฤษภา แล้วก็เจ้าชะตาท้องเดือนพฤษภาจริงนะครับ ก็เลยอยากดูใหม่ ซึ่ง ค่อนข้าง ก็อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แต่ผมก็พยากรณ์ไปตามหลักนะครับ ซึ่งปกติก็ไม่ค่อยพยากรณ์ที่ระบุเดือนนะครับ เพราะว่าโอกาสที่จะเกิดก็ ค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่าบาง บางท่านอยากถามละเอียด ผมก็ระบุเป็นเดือนให้นะครับ อ่ะเราไปดูว่า เคสนี้มีบุตรยากได้ยังไงนะครับ ไปดู โอเค นี่คือ ปัจจุบันนี่ครับเจ้าชะตาอายุ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า นะครับ เวลาดูบุตรเนี่ยเราจะดูหลากหลายตำแหน่งนะครับ ถ้า เดี๋ยวผมเขียนให้ดูนะครับ นี่นะครับ คือเส้นการมีบุตรยากการแท้งบุตรนะครับ ก็คือเจ้าชะตาท่านเนี้ยไอตอนอายุ สามสิบเอ็ด เนี่ยตั้งครรภ์ได้สองสัปดาห์นะครับ แล้วก็แท้งบุตรไป นะครับ แล้วก็เนี่ย อายุ เพิ่งมาตั้งครรภ์เมื่อพฤษภาที่ผ่านมาผ่านไปสามปีนะครับ เส้นที่ มีบุตรยากก็คือเส้นนี้นะครับเดี๋ยวผมดู เห็นไหมครับตรงนี้คือเป็นดอกจันเลย ตรงนี้จะเป็นเกาะ ผมซูมมาให้ดูนะครับเป็นเหมือนเกาะ ใหญ่ๆ ตามตำราเนี่ยเส้นลักษณะนี้คือเส้นแท้งบุตรนะครับ นะครับ เห็นไหมฮะเกิดขึ้นสองมือเลยเหมือนกัน เดี๋ยวผมไฮไลท์ดีกว่าเดี๋ยวเขียนทับเส้นจะไม่เห็นนะครับ ตรงนี้ บริเวณนี้ฮะ นะฮะ บริเวณนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นโค้ชชีวิตนะครับ ถ้าตามตำราก็คือถ้าในพื้นที่สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับก็คือสามเหลี่ยมเนี้ย เส้นที่เกิด ในสามเหลี่ยม ประมาณนี้เขาเรียกตำแหน่งของโค้ชชีวิตก็คือ เหตุการณ์จะเกิดวนเวียนซ้ำๆอยู่ในชีวิตนะครับก็ถ้าแท้งบุตรไม่มีบุตรหรือแท้งบุตรก็จะ มีปัญหาอยู่ซ้ำๆเกิดซ้ำๆนะครับไม่มีบุตรเพราะงั้นหลักในการทำนะครับ ให้มีบุตรเนี่ยครับก็เราก็มาดูในดวงชะตานะครับแล้วก็ ไปดูว่า จะแก้ดวงหรือขอพร ดวงลักษณะนี้การมีบุตรยากเนี่ย นอกจาก การใช้หลักวิทยาศาสตร์แล้วนะครับก็อาจจะต้อง ไปขอบุตรนะครับโดยความเชื่อนะครับหนึ่งเราต้องมีความเชื่อก่อน นะครับ เคสนี้ นะครับ มาถามผมเนี่ยด้วยจิตที่ อยากมีบุตรหรือต้องการมีบุตร คำตอบ คำตอบจึง อตอบได้อย่าง ค่อนข้างแม่นยำก็คือ คนเราจะมาดูดวงเนี่ยครับมันต้องอมีจิตที่ อยู่ในจิตที่แน่วแน่หรืออยากจะรู้เรื่องนั้นการแปลมันก็จะแปลได้ตรงนะครับ แล้วก็มีความศรัทธานะครับ การบอกหลักเนี่ยก็เหมือนกุญแจเซฟอะครับ เมื่อคนเราอยากมีบุตรเนี่ยแต่ไม่มีบุตรเนี่ยแล้วไปขอพรตามที่ต่างๆเนี่ยเหมือนเรามีกุญแจเซฟแต่ เราเปิด ได้กุญแจที่ผิดดอกมาการ การที่จะเข้าไปในเซฟมันก็เข้าไม่ได้นะครับ อ่ะเราไป ดูหลักนะครับ แต่ละวันเกิด การขอพรนะครับ ผม ดูจากแต่ละดวงแล้วก็สรุปมาคร่าวๆนะครับแล้วก็เลือกสถานที่ที่เหมาะสมกับดวงชะตานะครับ เช่นคนที่เกิดวันจันทร์หรือปุตตะตกห้านะครับก็แนะนำให้ไปขอบุตรที่วัดโสธรนะครับหรือวัดเล่งนายยี่นะครับหรือวัดมังกรเนี่ยครับ ปุตตะห้าคืออะไรต้องมีพื้นฐาน สัตเลขหน่อยนะครับเราก็จะรู้ว่าปุตตะเราตกดาวอะไรนะครับ เราก็ เหมือนกับ เราไปขอให้ตรงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลในดวงบุตรนะครับ โอเคนะครับ อ่ะวันจันทร์ปุตตะตกห้านี่ครับ คนที่เกิดต่อไปนะครับคนที่เกิดวันอังคารวันอังคารเนี่ย ก็เจ้าแม่กวนอิมวัดเล็กนายยี่นะครับหรือเจ้าแม่กวนอิม ที่ไหนก็ได้ นะครับวัดไหนก็ได้ที่เราศรัทธานะครับอันนี้ผมยกมาสองที่ก็คือวัดเล่งนายยี่กับ วัดชินหัวหรือวัดซีซานก็ได้ถ้ามีใครใครได้ไปฮ่องกงหรือไปต่างประเทศ เป็นสถานที่ที่คนส่วนใหญ่ มักจะมาขอบุตรนะครับ ต่อไปครับ ท่านที่เกิดวันพุธนะครับ เราก็ไปดูปุตตะ ตกเจ็ดวันพุธนะครับ ก็ ดวงก็จะไปสัมพันธ์กับ เราพญานาคนะครับเราก็ไปขอที่ คำชะโนดหรือว่าใกล้ๆกรุงเทพนะครับถ้าท่านอยู่ในกรุงเทพก็ไปคลองสิบเอ็ดก็ได้ครับวัดป่าเจริญราษฎร์นะครับก็จะมี องค์พญานาคอยู่นะครับต่อไป ท่านที่เกิดวันพฤหัส นะครับ หรือว่าปุตตะไปตกหนึ่งดาวหนึ่งนะครับก็ ศาลหลักเมืองนะครับ อันนี้ผมให้ดูศาลหลักเมืองกรุงเทพแต่ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดก็อาจจะเป็นศาลหลักเมืองจังหวัดก็ได้นะครับ ดวงชะตาก็จะไปเกี่ยวกันนะครับหรือ ศาลเจ้าพ่อเสือนะครับ ต่อไปนะครับ ท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับหรือปุตตะสองหรือหกก็ได้ นะครับก็แนะนำให้ไป วัดแขกสีลมนะครับ หรืออ วัดมหาบุตรนะครับย่านาคพระโขนง หรือศาลพระตรีมูรติหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ต่อไปครับ ท่านที่เกิดวันเสาร์เนี่ย หรือปุตตะไปตกสามนะครับก็แนะนำไปขอที่วัดพระนอนนะครับพระนอนที่วัดโพนะครับก็คือวัดพระเชตุพนนะครับ หรือว่าพระนอนที่อยุธยาอยุธยาหรือวัดไหนก็ได้ที่มีพระนอนนะครับ เหมือนกันเราศรัทธาที่ไหนเราก็ไปที่นั่นได้นะครับ ต่อไปครับสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ นะครับปุตตะตกสี่หรือปุตตะตกสี่ นะครับก็ให้ไปขอที่วัดอินนะครับวัดอินทรวิหารนะครับหรือ ไปขอที่วัดมหาธาตุนะครับ ที่นครศรีธรรมราชนะครับ วัดพระมหาธาตุนะครับ ก็ หลักคร่าวๆนะครับการขอบุตร ก็จบแล้วนะครับสำหรับที่ เรื่องการมีบุตรยากแล้วก็การไม่มีบุตรหรือการไปขอพรสถานที่ที่ไปขอพรนะครับ ผมก็สรุปจากดวงชะตานะครับมาให้ทุกท่านได้ ง่ายต่อการที่จะไปขอให้ตรงกับดวงชะตานะครับ ยังไงก็ขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับยังไงก็ช่วยผมกดไลค์กดแชร์ไปให้ ก๊อปปี้ลิงก์ส่งต่อไปให้ญาติหรือเพื่อนๆหรือคนรู้จักที่มีบุตรยากนะครับอยากมีบุตรทำยังไงก็ไม่มีบุตร บุตรยังไม่มาเนี่ยครับลองทำดูครับเป็นกำลังใจให้ครับยังไงก็ขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ